คลิปนี้รีวิวกล้องวงจรปิดภายนอกอาคาร สาม รุ่นด้วยกัน แต่ละตัวนั้นเก่งแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้จบ รู้เลยต้องซื้อตัวไหนดี โดยที่คลิปนี้เราอยู่กับ IMILAB EC หก Series กล้องวงจรปิดที่น่าโดนที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยที่ทุกรุ่นที่เราได้นำมารีวิวเนี่ยความคมชัดเริ่มต้นที่ สาม เค ทั้งหมดเลยครับโคตรโหดกระโดดเตะบอล ชัดมองรู้เรื่องขนาดไฟล์เนี่ยใส่การ์ดแค่ สามสิบสอง กิกเท่านั้น แต่สามารถบันทึกตลอดวันตลอดเวลาได้ยาวนาน สามถึงห้า วันเลยทีเดียวสำหรับใครที่งบเหลือๆนะ แนะนำให้ซื้อ Micro เอส ดี Card สองร้อยห้าสิบหก กิกไปเลยครับตอนนี้เนี่ยเห็นว่าเขามีโปรเก็บภาพเมื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวให้ยาวนานถึง สาม เดือน อยากซื้อเพิ่มก็เพียงแค่เดือนละ เก้าสิบแปด บาทสำหรับการบันทึกย้อนหลัง เจ็ด วัน และหากว่าอยากได้ย้อนหลังยาวนานถึง หนึ่ง เดือน จ่ายเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันแต่ละรุ่นนะครับไอ้สามรุ่นนี้เนี่ยความเก่งไม่เหมือนกันเลยครับ รุ่นที่เทพซ่ามากที่สุด นั่นคือตัวนี้เลยครับ อี ซี หก Panorama ราคาขายเนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเริ่มจากมุมมองภาพของเขานะครับ สามารถที่จะบันทึกเป็นแบบ Panorama ภาพแนวยาวแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาระนาบแนวนอนได้ แนะนำครับให้ติดกึ่งกลางกำแพงบ้าน ในตัวอย่างคลิปที่ผมเอามาโชว์บ้านผมเองอยู่ติดกับพื้นที่ส่วนกลาง ก็จะได้มุมตั้งแต่วงเวียนทางเข้าโน่นเลยครับ มุมมองอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ไปสุดเกือบๆจะท้ายหมู่บ้านพอดี และยังสามารถหมุนกล้องไปทางซ้าย หมุนกล้องไปทางขวา หมุนกล้องขึ้นและหมุนกล้องลงได้ แตกต่างจากกล้องพาโนรามาแบบปกติทั่วๆไป ส่วนใหญ่อะพาโนรามามันจะเป็นการ fix มุมมอง ติดตั้งไว้แบบไหนหมุนไม่ได้เลย ต้องให้ช่างมาคลายน็อตแล้วค่อยหมุนทีหลัง แต่สำหรับ อี ซี หก Panorama สั่งได้จากแอปอะเอาล่ะเรามาดูรุ่นที่รองลงมาครับ ไม่ได้บอกนะว่ารุ่นรองหรือรุ่นท้ายสุดไม่เก่ง แต่คุณสมบัติเขาไม่เหมือนกันนะฮะอ่ะรุ่นถัดไปคืออันไหน อันไหนดี อันไหนดี เราจะไปพูดถึง IMILAB EC หก Duo ชื่อก็บอกอยู่ครับว่า Duo นี่คือนักร้องคู่ เออไม่ใช่นักร้องเดี่ยวแน่นอน คนละเรื่องครับ ที่มาของชื่อรุ่นคือเขามีกล้องคู่ แต่ไม่ใช่เป็นกล้องคู่ที่ใช้ถ่ายด้านซ้ายกับถ่ายด้านขวาเป็นภาพแนวยาวเหมือนรุ่นพาโนรามาแต่เขามีกล้องด้านบนที่เป็นการ fix มุมมองเอาไว้ว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายไปยังมุมที่เราต้องการระวังเป็นพิเศษ เมื่อไหร่ที่กล้องด้านบนตรวจจับได้ว่ามีคนเดินไปเดินมาไอ้กล้องตัวด้านล่างเนี่ยแหละครับเขาจะหมุนตามเลยอ่าเดินไปทางซ้ายหมุนตามทางซ้าย เดินไปทางขวาหมุนตามทางขวา เราจะได้ภาพโดยไม่คาดสายตาเลยครับและจุดพิเศษจุดสำคัญเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของกล้องด้านบนย้อนมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเราติดตั้งตัวกล้องเข้ากับผนังอาคาร มันจะเป็นการมองตรงเท่านั้น รุ่นนี้เลยพิเศษกว่าคนอื่นก็คือ สามารถบิดซ้าย บิดขวาได้แบบนี้และกล้องตัวล่างก็ยังคงบังคับไปทางซ้ายและไปทางขวาได้อยู่เหมือนเดิมนะ จากการที่ได้ไปดูในร้านค้า Shopee Official Store ของทาง IMILAB เนี่ยเขาขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอนครับ ยังไม่รวมโค้ดส่วนลด ยังไม่รวมเทศกาลการจัดจำหน่ายพิเศษในแต่ละช่วงในแต่ละวัน
สำหรับ IMILAB อี ซี หก Duo นั้นถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะมีความคมชัดอยู่ที่ สอง เค ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชัดกว่านี้สามารถเลือกเป็น IMILAB อี ซี หก Duo Pro เป็นความคมชัด สาม เค เหมือนในคลิปนี้ครับ
และปิดท้ายกันด้วยรุ่นล่างสุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้องเล็กในตระกูลซีรีส์นี้ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะครับ ด้วยความที่ว่าจุดเด่นจุดขายของเขาคือราคาถูกสุดเลยในบรรดาซีรีส์ที่เราเอามารีวิว ชื่อรุ่นของเขาก็คือ IMILAB อี ซี หก เฉยๆเลยครับ ราคาขายในหน้าร้านเนี่ย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ยังไม่รวมส่วนลดและเทศกาลโปรโมชั่นต่างๆ ฟีเจอร์การทำงานเนี่ยเหมือนรุ่น Duo เลยครับ แต่ว่ามีกล้องมุมมองเดียว เหมาะสำหรับบริเวณพื้นที่ทางเดี่ยว บังคับผ่านแอปให้หมุนซ้ายหมุนขวาได้อยู่ กล้องวงจรปิดนอกอาคารที่อยู่ในคลิปนี้ทุกรุ่นนะครับเขามีไฟ แอล อี ดี สีขาว สว่างมาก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 ใช้เปิดตอนแสงน้อย หรือใช้ร่วมกับฟังก์ชันกลางคืนได้เลยครับ เมื่อมีคนเดินผ่านเนี่ยไฟ แอล อี ดี สีขาวจะติดขึ้นและภาพจะมีสีสันอ่าแต่เมื่อไหร่ที่เหตุการณ์สงบลงอย่างเช่นตอนตีหนึ่งตีสองตีสามไม่มีใครเดินผ่านแล้วเนี่ยภาพที่ได้จะกลับมาเป็นขาวดำครับ และไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็จะดับลงเพื่อเป็นการซ่อนตัวกล้องวงจรปิด ไม่มีใครรู้ว่ากล้องอยู่ไหน แต่น่าเสียดายครับ หมู่บ้านที่ผมอยู่อาศัยอยู่เนี่ยไฟทางเดินเขาติดตลอดทั้งคืน ยกเว้นซอยที่ผมอยู่ <laughs> น่าตลกแฮะ เหมือนเขาต้องการจะให้เราทดสอบกล้องวงจรปิดยังไงก็ไม่รู้นะครับ กลายเป็นว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบเนี่ยมืดตึ๊บเลยแต่ดีหน่อยครับ ด้วยความที่ว่าเป็น IMILAB อี ซี หก Series มีระบบ ไอ อาร์ Infrared ซึ่งทำให้ภาพที่ตอนแสงน้อยเนี่ยมันสว่างจ้าขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องมีไฟช่วย คราวนี้เรามาพูดถึงรูปแบบในการติดตั้งตัวกล้องกันดีกว่าครับสำหรับบ้านใครนะที่อยากจะห้อยตัวกล้องติดอยู่กับฝ้าที่เป็นปูน สามารถติดตั้งได้ สามารถเจาะยึดพุกน็อตได้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตั้งกับตัวผนังตรงๆ ก็จะมีรูให้สามารถจะยึดน็อตได้เหมือนกันครับ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ในการ mark จุดออกมาให้ด้วย ใครที่อยากจะติดตั้งกล้องด้วยตัวเองทำเองได้เพียงแค่สว่านตัวเดียวเนี่ยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างช่างได้ครับ แต่มันจะยากอยู่อย่างหนึ่งคือขั้นตอนการซ่อนสาย <laughs> ก็คงจะต้องมีวิชากันหน่อยนึงแหละ สายอะแดปเตอร์ในการจ่ายไฟเลี้ยงนะครับในแต่ละรุ่นเนี่ยผมยกนิ้วโป้งให้สองนิ้วเลยครับ เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าในคลิปนี้คือนอกอาคาร ถ้าให้สายสั้นๆมาแล้วก็นะ อืมอืมเพราะว่าความยาวสายทุกรุ่นให้มา สาม เมตร ผมว่ายาวพอดิบพอดีนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆเลยครับ แค่ร้อยสายมาแล้วก็เสียบปลั๊กตรงๆ งานติดตั้งก็สวยสะดวกด้วยอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนในการเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับแอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่านะครับ แอปที่เขาเลือกใช้เนี่ยเขามีการไปจับมือร่วมกับทาง เสี่ยวมี่ครับ เป็นแอปเดียวกันเลยคือ Mi Home ความสะดวกสบายมันอยู่ตรงที่ว่า หากคุณมีผลิตภัณฑ์ของทางเสี่ยวมี่อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ผมก็เคยลิงก์กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเอาไว้ เวลาผมอยากจะสั่งอะไรให้ดูดฝุ่นให้ถูพื้นในบ้าน ผมก็สั่งจาก Mi Home ได้เลย และผมอยากจะเปิดกล้องดูว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงานอยู่หรือเปล่า อยากจะบังคับให้กล้องเนี่ยหมุนไปทางขวาเพื่อดูนิดนึงว่ามีพัสดุมาส่งหรือไม่มันก็จบได้ในแอปเดียวกันเลยครับ ขั้นตอนการเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับแอปเนี่ยผมว่ามันมีอะไรพิลึกกึกกือนิดนึงครับ คือตอนที่เราเข้าไปในแอปเนี่ย มันจะมีการเด้งเตือนเลยครับว่าเฮ้ยกล้องตัวใหม่เนี่ยอยู่ในรัศมีที่สามารถลิงก์กันได้ เอ้าง่ายดีนี่นามันยากตรงไหนคุณนิว เมื่อคุณกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำขั้นตอนวิธี หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณต้องสแกน คิว อาร์ code ที่เขาแปะไว้กับสายไฟด้านหลังตัวกล้องครับ ซึ่งสติกเกอร์นี้ห้ามทำหายนะฮะ รักษาไว้ยิ่งชีพเลย คือถ้าเกิดว่าคุณทำแบงค์ยี่สิบหล่นหาย ผมว่ายังไม่เสียดายเท่ากับสติกเกอร์หลังกล้องไอ คิว อาร์ code อันนั้นหายซะอีกครับ เพราะว่าถ้า คิว อาร์ code นี้หายปุ๊บ คุณจะไม่สามารถลิงก์ตัวกล้องเข้ากับแอปได้ตลอดทุกวิธีเลย ถ้ามันสำคัญขนาดนั้นทำไมไม่เอาสติกเกอร์นี้ไปแปะไว้ที่กล่อง ดีกว่าแปะไว้ที่สายไฟ เพราะอย่าลืมนะ นี่กล้องติดตั้งนอกตัวอาคาร แสดงว่ามันต้องเปียกทั้งน้ำ สติกเกอร์มันก็มีวันเสื่อมสลายหายตัวได้ เอาล่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นจุดสำคัญกันดีกว่าครับ กล้อง IMILAB ในแต่ละรุ่นที่อยู่ในคลิปนี้นั้นมีระบบ เอ ไอ ครับ และผมยกย่องเลยว่า เอ ไอ เขาทำงานจริงๆ ฉลาดจริงๆ แต่ความเก่งกาจต่างกันครับ ผมยกตัวที่เก่งที่สุดเอามาพูดถึงก่อน นั่นก็คือ IMILAB อี ซี หก
Panorama
สำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เอ ไอ ของเขาค่อนข้างจะเจาะลึกและแยกย่อยได้ละเอียดมากกว่า โดยสามารถระบุได้ว่าสิ่งนั้นคือรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ บุคคลที่เดินผ่าน ตรวจจับความเคลื่อนไหวอื่นๆ เช่น นกบินผ่าน แมว หมา เดินผ่าน เดินมาฉี่ เดินมาอึ รวมไปถึงเตือนคนเข้ามาในพื้นที่ได้ และเตือนคนที่เดินออกจากพื้นที่ที่คุณกำหนดไว้ได้ มันก็แอบจะดูเวอร์แหละ ทำไมมันเยอะขนาดนั้น แต่มันทำได้จริงทุกฟังก์ชันเลยครับ แล้วเมื่อกี้บอกรุ่นนี้เก่งสุดที่เหลือทำไม่ได้หรอ หรือไม่เก่งเลย หรือหรือเตือนมั่ว หรืออะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็น IMILAB อี ซี หก Duo หรือ IMILAB อี ซี หก เฉยๆเนี่ย เขาสามารถแยกย่อยได้เพียงแค่ว่ารถยนต์ขับผ่าน หรือเกิดความเคลื่อนไหวจากหมาแมวเดินผ่าน รวมไปถึงปิดท้ายบุคคลนั้นๆเดินผ่านไปไปมาๆแค่นี้เลยครับ ไม่สามารถจะระบุเป็นโซนเข้าออกได้ ไม่สามารถระบุแยกย่อยได้ชัดเจนเท่ากับรุ่นพาโลนามาพอมันมีฟังก์ชันกำหนดพื้นที่เข้าพื้นที่ออกกลายเป็นว่าเรารู้เลยว่า ณเวลาเที่ยงตรงเนี่ยพนักงานเราออกไปกินข้าวกี่คน และกลับเข้ามาทำงานกี่คน เป็นไงล้ำป่ะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบ เอ ไอ ที่เทพซ่ามากกว่านี้เขาจะมีระบบการจดจำใบหน้า เดี๋ยวก็คงต้องมาติดตามกันครับว่า IMILAB ในรุ่นต่อๆไปเนี่ยเขาจะใส่ฟีเจอร์เหล่านี้มาในรุ่นใด แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า iNewch จะได้รีวิวหรือเปล่า คราวนี้เรามาพูดถึงฟังก์ชันในการแจ้งเตือนเพื่อไล่โจรครับอ่ะพูดภาษาชาวบ้านคือระบบไซเรน แจ้งเตือนด้วยแสง แอล อี ดี วับวาบ แล้วก็แจ้งเตือนด้วยเสียงไซเรน ฟังก์ชันนี้เนี่ยจริงๆ กล้องวงจรปิดแทบทุกรุ่นเขามีเหมือนกันหมดครับ และใน IMILAB อี ซี หก Series ก็มีเช่นเดียวกัน ฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะต้องไปเปิดปิดกันเอาเองนะ เพราะว่าค่าโรงงานเนี่ยเขาปิดเอาไว้ ซึ่งการใช้งานฟังก์ชันนี้เนี่ยเราสามารถกดเปิดเองก็ได้ครับ ในกรณีที่เราพบเจอว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้ประตูที่เราล็อกเอาไว้ เอ๊ะ น่าสงสัยเขาจะมาทำอะไร กดไซเรนเปิดสวนออกไปได้เลย เขาจะได้เดินหนีห่างออกไป หรือจริงๆแล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้เขาจะทำงานอัตโนมัติ เมื่อกล้องนั้นพบคนบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ที่คุณตั้งค่าเอาไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยสั่งได้จากในตัวแอป Mi Home และเรื่องท้ายๆนะครับ เราย้ำกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่านี่คือกล้องวงจรปิดนอกตัวอาคาร การที่เขาอยู่นอกบ้านนอกตัวอาคารแสดงว่าเขาจะต้องทนแดดทนฝนได้ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับผมเองเนี่ยผมก็แอบมีความสงสารน้องน้องน้องทั้งหลายเนี่ยก็เอาเป็นว่าผมแนะนำว่าเวลาจะติดตั้งเนี่ยก็ให้มันอยู่ใต้ชายคาใต้หลังคาที่มีการบดบังแดดให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานน้องเนี่ยให้มันอยู่กับเราได้นานขึ้น แต่ว่าตามมาตรฐานเทคโนโลยีเนี่ยเขาให้เป็นการกันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบหก มาให้นะครับ สามารถติดตั้งกลางแดดตากฝนได้เลยโดยที่ไม่พัง และยังรวมไปถึงสามารถทนความร้อนได้มากถึง หกสิบ องศาเซลเซียส <laughs> ขนาดความร้อนประมาณสัก สี่สิบ องศามนุษย์ยังอยากเข้าบ้านนอนเลย <laughs> เอาเป็นว่าแล้วแต่คุณสมบัติที่คุณต้องการจะเอาไปติดแล้วกัน และเรื่องท้ายๆของแทร่ครับสำหรับใครที่มองว่าเราอยากจะรักษาความปลอดภัยสำนักงานของเรา หรือว่าบ้านอยู่อาศัยของเราให้มากที่สุด โดยที่ถึงแม้เราจะโดนขโมยตัวกล้องไป แต่ไฟล์นั้นๆยังอยู่กับเรา ตอนแรกยกตัวอย่างถึงเรื่อง Cloud Storage ไปแล้วใช่ไหมครับถ้าวิธีนั้นเนี่ยคุณจะต้องจ่ายค่าเช่าในแต่ละเดือน ถ้าคุณมองว่าโอ๊ยไม่อยากจ่ายค่าเช่าเลย อยากจะมีระบบเก็บไฟล์ด้วยตัวของเราเอง เขาก็จะมี solution หนึ่งที่ปลอดภัยและมีมานานอยู่แล้วนะครับ สิ่งนั้นเรียกว่า เอ็น วี อาร์ เขาจะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในตัวครับ แล้วคุณก็เอาไอ้กล่องบันทึกไฟล์เนี่ยเอาไปซ่อนไว้ตามซอกมุมต่างๆในบ้านคุณที่มันหายากๆอ่ะ คราวนี้ไฟล์ที่มาจากกล้องวงจรปิดในแต่ละรุ่นจะถูกดึงไปเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่คุณซ่อนเอาไว้ได้ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าเช่าในแต่ละเดือนครับ เพราะว่าเขารองรับระบบ ONVIF เรื่องนี้สำหรับคนทั่วไปอาจจะ set up ยากครับ ต้องมารู้ว่าแอดมินกับ password คืออะไร เอาเป็นว่าถ้าให้ช่างติดตั้งให้เนี่ยใช้รูปแบบ เอ็น วี อาร์ เป็นไหม set up เป็นไหม ONVIF ตัวนี้เขารองรับนะ บอกทีมติดตั้งเขานิดนึงเขาจะได้จัดให้สมใจอยาก เอาล่ะ และทั้งหมดนี้นะครับ เราได้นำเอา IMILAB EC หก Series เนี่ย ในแต่ละตัวเก่งไม่เหมือนกันจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย คุณชอบฟังก์ชันพาโนรามามากๆเลย เพราะว่ามุมกล้องมันกว้าง เห็นทุกอย่างจริงๆ เอาไปติดในพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้านสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเห็นได้ทั้งหมดว่าคนวิ่งไปไหน คนจะโดนหมากัดเมื่อไหร่ เด็กจะเตะบอลไปโดนหน้าคุณไหม <laughs> สำหรับใครที่ดูแล้วอยากจะสั่งซื้อแน่นอนครับ มีทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะ Shopee Lazada หรือในแอปอื่นๆ รวมถึงสามารถติดต่อเข้าไปพูดคุยในแฟนเพจของเขาเพื่อติดตามข่าวสารก็ได้ และถ้าให้ผมแนะนำครับว่าให้ซื้อกับร้านค้า Official Store ที่ชื่อว่า IMILAB Thailand จะดีที่สุด เพราะว่าเขาให้การรับประกันให้นานถึงตั้ง สอง ปี อย่าลืมนะ นี่คือกล้องนอกอาคาร ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหานิดๆหน่อยๆขึ้นมา มันก็อาจจะลำบากได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครอบคลุมให้ สอง ปีสบายใจได้ และในคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูแล้วหุยกล้องวงจรปิดตัวนี้ทำอย่างนั้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมอยากถาม ซึ่งแน่นอนเรามีช่องคอมเมนต์เนี่ยเปิดเอาไว้ตลอดเวลาพิมพ์กันเข้ามาได้เลยถามโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> ง่ายมากๆ เอาว่าเราก็คงจะต้องจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจกล้องรุ่นใดของ IMILAB อยากให้เรารีวิวเนี่ยก็สามารถพิมพ์แชทไปหาแฟนเพจของ IMILAB ประเทศไทยได้เลยเออบอกเขาไปเลยครับอยากดูช่อง iNewch รีวิว IMILAB อีกอะเอาแบบรุ่นนี้นะเอาแบบรุ่นนี้นะเอาแบบรุ่นนี้นะขอบคุณคนที่ทำอย่างนั้นมากๆเลยนะครับ <laughs> และถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเราคงจะได้เจอกันอีกสำหรับการรีวิวกล้องวงจรปิดภายใต้แบรนด์ IMILAB ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีกล้องวงจรปิดที่น่าสนใจแบบนี้อีกไปแล้วครับสวัสดีครับ